สวัสดีค่ะ Kia ora 10 ขั้นตอนสำหรับก่อนยื่นวีซ่าไปนิวซีแลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ Kia ora ครูอ้อนจาก New Zealand Center ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาต่อนิวซีแลนด์ วันนี้นะคะครูอ้อนจะมาแนะนำ 10 ขั้นตอนสำหรับก่อนยื่นวีซ่าไปนิวซีแลนด์ค่ะ ก่อนที่เราจะยื่นวีซ่านั้นก็จะมีขั้นตอนในการสมัครเรียน 10 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราต้องเลือกคอร์สเรียนก่อนค่ะ ไม่ว่าจะไปเรียนเรื่องภาษานะคะ หรือจะไปเรียนต่อปริญญาตรีโทเอก หรือไปเรียนมัธยมค่ะ หรือบางคนสนใจไปเรียนวิชาชีพค่ะ เลือกคอร์สเรียนที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ หลังจากที่เราเลือกคอร์สที่เหมาะสมแล้วนะคะ เราก็ต้องสมัครเรียนค่ะ ในขั้นตอนนี้ยังไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ เอกสารที่ใช้ในการสมัครเรียนก็คือ 1 พาสปอร์ตค่ะ 2 เรซูเม่ค่ะ ส่วน 3 นะคะ ก็จะเป็น transcript ที่เราจบมาค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ หลังจากที่เราสมัครเรียนแล้วค่ะ เราก็รอใบตอบรับจากทางโรงเรียนหรือจากทางมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 3-7 วันค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ หลังจากที่เราได้รับใบตอบรับแล้วนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือเราต้องเตรียมเอกสารสำหรับการขอวีซ่าค่ะ เอกสารสำหรับการขอวีซ่านั้นนะคะ หากต้นฉบับเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ต้องแปลเป็นฉบับภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมเอกสารวีซ่าแล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลที่กำหนดโดยสถานทูตนิวซีแลนด์เท่านั้นนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนน้อยกว่า 6 เดือนนะคะ ไม่ต้องตรวจร่างกายค่ะ ถ้า 6 เดือนขึ้นไปต้องตรวจร่างกายค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ การชำระค่าเรียนค่ะ เอกสารสำคัญอย่างหนึ่งก่อนยื่นวีซ่านะคะ ก็คือใบเสร็จรับเงินจากสถาบันค่ะ นักเรียนนะคะจะต้องชำระค่าเรียนก่อน แล้วก็นำใบเสร็จนั้นมายื่นวีซ่าค่ะ การชำระค่าเรียนนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการโอนเงินระหว่างประเทศผ่านธนาคารไทยค่ะ ทางธนาคารนะคะ ก็จะคิดอัตราแลกเปลี่ยนณวันนั้นๆ เป็นค่าเรียนค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ หลังจากที่เราชำระค่าเรียนแล้วนะคะ ก็จะรอประมาณ 3-5 วันเพื่อที่จะได้รับใบเสร็จค่ะ เราก็จะสามารถใช้ใบเสร็จนั้นยื่นวีซ่าด้วยค่ะ ข้อ 8 ค่ะ หลังจากที่เราได้เอกสารครบเรียบร้อยแล้วทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนการยื่นวีซ่าค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะครูอ้อนจะเป็นคนยื่นให้ค่ะ โดยเรายื่นแบบออนไลน์ค่ะ ข้อ 9 ค่ะ หลังจากที่เรายื่นวีซ่าออนไลน์แล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อมาก็คือสแกนพาสปอร์ตค่ะ การสแกนพาสปอร์ตเนี่ยสามารถทำได้อยู่ 2 ช่องทางค่ะ คือไปสแกนด้วยตัวเองค่ะ ที่ Visa Application Center ค่ะ หรือส่งไปรษณีย์ไปค่ะ ข้อ 10 ค่ะ หลังจากที่เราส่งวีซ่าแล้วนะคะ แล้วก็สแกนพาสปอร์ตแล้วค่ะ ก็ถึงขั้นตอนการรอผลวีซ่าออกค่ะ หลังจากที่วีซ่าผ่านแล้ว เราก็จองตั๋วเครื่องบินนะคะ ดูเรื่องที่พักจองที่พักทั้งหลายนะคะ ได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถยื่นวีซ่านะคะ ได้ก่อนวันเปิดเรียนถึง 3 เดือนเลยค่ะ ดังนั้นควรเตรียมตัวก่อนเนิ่นๆค่ะ ครบ 10 ขั้นตอนของการไปเรียนต่อนิวซีแลนด์แล้วค่ะ เอกสารสำหรับยื่นวีซ่านะคะ เอกสารแรกเลยค่ะที่สำคัญก็คือพาสปอร์ตค่ะ พาสปอร์ตจะต้องมีอายุเหลือ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ใบตอบรับเข้าเรียนจากสถาบันค่ะ รวมถึงใบเสร็จรับเงินด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เอกสารส่วนตัวของนักเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ ห้ามขีดคร่อมหรือขีดฆ่าเลยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ก็คือรูปถ่ายหน้าตรง 2 นิ้วค่ะ ข้อ 5 ค่ะ คือเอกสารที่เกี่ยวกับการเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น transcript นะคะ หรือคุณวุฒิที่จบมาค่ะ ต้องขอเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ข้อ 6 ค่ะสำหรับนักเรียนที่ไปเรียนต่อที่ทำงานแล้วนะคะ ก็ต้องมีเอกสารรับรองการทำงานด้วยค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะสำหรับผู้ที่เคยเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุลนะคะ ต้องแนบเอกสารการเปลี่ยนชื่อด้วยค่ะ พร้อมทั้งฉบับแปลภาษาอังกฤษนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะสำหรับผู้ที่มีพาสปอร์ตเล่มเดิมนะคะ เล่มเก่านะคะ ต้องแนบพาสปอร์ตเล่มเก่าด้วยนะคะ พร้อมทั้งประวัติการเดินทางทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่มีปั๊มนะคะ เข้าออกประเทศต่างๆ ค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ จดหมายแนะนำตัวค่ะ หรือที่เราเรียกว่า cover letter ค่ะ เราจะต้องเขียนอธิบายนะคะ เหตุผลของการไปเรียนในครั้งนี้ค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะ ผลสอบภาษาอังกฤษต่างๆ ที่เราเคยสอบมาค่ะ รวมถึงประกาศนียบัตร certificate ต่างๆ ที่เราเคยเรียนมาด้วยค่ะ ข้อที่ 11 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานของผู้ที่สนับสนุนเรื่องการเงินที่ให้เราไปเรียนนะคะ หลายคนก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นผู้สนับสนุนทางการเงินค่ะ เราก็ต้องใช้เอกสารของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ก็จะมีเอกสารส่วนตัวนะคะ เช่นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หลักฐานการทำงานนะคะ แล้วก็เอกสารทางการเงินค่ะ ข้อ 12 ค่ะ ก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับด้านสุขภาพค่ะ นักเรียนลงเรียนนะคะที่ New Zealand เป็นระยะเวลา 6 เดือนขึ้นไปค่ะ จะต้องตรวจสุขภาพด้วยค่ะ ก็จะสามารถไปตรวจได้ในโรงพยาบาลที่กำหนดนะคะ ซึ่งสถานพยาบาลที่แพทย์นะคะ ได้รับการแต่งตั้งมีครบ 4 ภาคทั่วไทยดังนี้ค่ะ ถ้าที่กรุงเทพนะคะ ก็สามารถไปตรวจได้ที่โรงพยาบาลบางกอกเนอร์ซิ่งโฮมโรงพยาบาลกรุงเทพ หรือ International Organization for Migration ค่ะ ที่เชียงใหม่ค่ะมี 1 ที่ค่ะ คือโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ที่ภูเก็ตค่ะ คือโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อุดรธานีค่ะ โรงพยาบาลเอกอุดรค่ะ ต้องไปเฉพาะ 4 สถานที่นี้เท่านั้นนะคะ ข้อ 13 ค่ะ เป็นเรื่องของประวัติอาชญากรรมค่ะสำหรับผู้ที่ลงเรียนนะคะ ตั้งแต่ 2 ปีขึ้นไปนะคะ ต้องขอใบประวัติอาชญากรรมจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยค่ะ ข้อ 14 ค่ะ เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการขอวีซ่านักเรียนนะคะ ก็คือใบตอบรับแล้วก็ใบเสร็จรับเงินจากมหาวิทยาลัยหรือจากโรงเรียนค่ะ เราลองมาดูเรื่องค่าใช้จ่ายทางการศึกษาใน New Zealand กันค่ะ ค่าใช้จ่ายในการศึกษาใน New Zealand นะคะสำหรับเรียนภาษานะคะ จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,000 เหรียญถึง 24,000 เหรียญต่อปีค่ะสำหรับค่าเรียนระดับประถมหรือมัธยมนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 14,000 เหรียญถึง 18,000 เหรียญต่อปีค่ะ หลักสูตรปริญญาตรีนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 เหรียญถึง 35,000 เหรียญต่อปีค่ะ ที่ New Zealand นะคะ เรียนปริญญาตรีเนี่ยใช้เวลาเพียง 3 ปีเท่านั้นค่ะ หลักสูตรปริญญาโทของ New Zealand นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 เหรียญถึง 40,000 เหรียญต่อปีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีหลายหลักสูตรใน New Zealand เลยค่ะ ที่เรียนปริญญาโทจบภายใน 1 ปีค่ะสำหรับปริญญาเอกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 เหรียญถึง 9,000 เหรียญต่อปีค่ะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ นักเรียนต่างชาติที่เรียนปริญญาเอกใน New Zealand นะคะ สามารถจ่ายค่าเรียนในราคานักเรียนท้องถิ่นหรือว่า domestic fee ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ใน New Zealand นี้นะคะ แต่ละโรงเรียนแต่ละสถาบันก็มีค่าใช้จ่ายในแตกต่างกันนะคะ ในแต่ละหลักสูตรแต่ละมหาวิทยาลัยค่ะ แนะนำให้มาปรึกษาครูอ้อนก่อนได้ค่ะ เพื่อวางแผนเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเรียนที่จะไปเรียนที่ New Zealand ค่ะ สนใจไปเรียน New Zealand นะคะ ก็ทักครูอ้อนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะคะ หรือว่าทาง Line Official ค่ะ ถ้าต้องการให้ทำคลิปอะไรดีๆออกมานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดแชร์ Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ